คือหนุ่มบิวกิ้นพุฒิพงศ์นะที่เขาพูดอย่างที่ทำจริงๆคุณผู้ชม ว่าถึงจะไปเรียนต่อที่อังกฤษนะครับก็จะไม่ให้แฟนๆคิดถึง
จ้ะ
เพราะงานแน่นนะครับจนเรานะครับได้เจอหนุ่มบิวกิ้นเนี่ยที่หน้าจอโซเชียลแทบทุกวันไปเลย ล่าสุดนะครับหนุ่มบิวกิ้นนะครับบินจากเมืองลอนดอนนะครับประเทศอังกฤษมาลงมาลงนะครับมาลงเมืองปูซานนะครับประเทศนะครับเกาหลีใต้ เพื่อเป็นตัวแทนนักแสดงนะครับจากภาพยนตร์ไทยเรื่องหลานม่านะครับร่วมเดินพรมแดงนะครับในงานนะครับปูซานนะครับ International Film นะครับ Festival จนแฟนๆนะครับติดแฮชแท็กนะครับปูซานนะครับ International Film Festival นะครับ X บิวกิ้นนะครับมาแรงมากขึ้นเทรนด์ X เป็นอันดับที่หนึ่งกันไปเลยครับ แน่นอนว่าหนุ่มบิวกิ้นนะเขาปรากฏตัวนะครับหล่อมากคุณผู้ชมลุคหล่อนะครับเรียบหรูจากกุชชี่นะครับหล่อสมมงนะครับ brand ambassador ของแบรนด์สุดๆนะครับโดยหนุ่มบิวกิ้นนะครับควงคู่มากับพี่พัฒน์นะครับผู้กำกับของเรื่องครั้งนี้นะ บอกเลยว่าแฟนชาวไทยบินตามไปให้กำลังใจหนุ่มบิวกิ้นถึงงานกันไปเลยคุณผู้ชม เมื่อกี้เราเห็นนะ หล่อมากหล่อเฉิดฉายไม่มีสะดุดใครก็เอาไม่ลง
เออ เออ
บันไดเลื่อนเอยลิฟต์เอยก็ยังต้องค้างเพราะเห็นแล้วคือหล่อตาค้างอะ หล่อแบบว่าโหใช้คำว่าหล่อได้เปลืองมากคุณผู้ชม
<laughs>
และวันนี้นะครับสามตุลาคมนะครับหนุ่มบิวกิ้นนะเขายังอยู่ที่งานเช่นเคยนะครับ ซึ่งเจ้าตัวนะจะเข้าร่วมนะครับ คิว แอนด์ เอ นะครับกับคนที่มาชมภาพยนตร์เรื่องหลานม่ารวมถึงนะครับเข้าร่วมงานประกาศรางวัลนะครับ thirteen นะครับ Marie Claire นะครับ Asia Star Award อีกด้วยคุณผู้ชม รอดูลุคหล่อหล่อปังๆกันได้นะ เห็นแล้วเราต้องเชื่อว่าหล่ออย่างแน่นอน มาดูกันว่าจะมาแบบว่าปรากฏกายในประมาณไหนหล่อแล้วบอกว่าจนแบบว่าแสงแฟลช ก็เรียกว่าอะไรอะปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บเอ
อีก อีกแล้วเหรอใส่แบบผู้พับผู้พับอีกแล้วเหรอ
อ เรียกว่านี่ต้องใช้แบบว่าชัดเสียงชัตเตอร์รัวๆอย่างแน่นอนนะครับเราติดตามกันได้นะ
เออ
ช่างเป็นอีกหนึ่งคนนะที่บอกเลยว่าสร้างความภาคภูมิใจให้กับแฟนๆชาวไทยนะครับทำอะไรก็ประสบความสำเร็จนะครับ ยังไม่หมดเพียงเท่านี้นะ หนุ่มบิวกิ้นนะเขายังมีนะครับซิงเกิลใหม่อีกด้วย รอติดตามกันได้นะครับ อย่าง Golden House นะ โดยจะประกาศวันนะครับ ปล่อยนะครับในวันที่
Golden Hour
อ๋อ
<laughs>
แปดตุลาคมเอาอีกรอบนึงนะ Golden Hour แต่ว่าเพลงก็คือเชื่อว่าน่าฟังมากนะครับ Golden Hours เออยังไงเราติดตามกันได้นะครับวันที่ แปด ตุลาคมนี้นะ เชื่อและถึงจะอยู่ที่ต่างประเทศทำให้แฟนๆชาวไทยได้แบบว่าติดตามผลงานมากมายจริงๆนะครับ
อืมอืม
หลังจากนี้เชื่อว่ายังมีให้คุณผู้ชมได้ดูกันอย่างแน่นอนนะครับ เราติดตามกันได้นะ ส่วนใครคิดถึงก็ไปดูแบบว่าลงลุครอรอลุคปังๆกันได้ในจงไอจีนะครับ แล้วก็ใครที่แบบว่าคิดถึงหลานมากก็สามารถไปดูกันได้นะ ก็ยังมีคุณผู้ชมได้ดูกันอยู่นะครับ สมราคานักแสดงที่พันล้านใช่ไหม
พันล้านเอ
พันล้านโถ กดกระดิ่งให้เลยครับ
อ คนนี้เขาเจ้าของฉายาค่ะ เจ้าชายลักยิ้มเออ
อ่า
ไม่ธรรมดาเลยนะ ก็ได้ไปเยือนปูซานอีกครั้งหนึ่งนะคะ หล่อๆแบบนี้ เออ หล่ออะ
ใช้คำว่าหล่อได้เปลืองมาก
จริงแล้วคือก็คืออย่างที่บอกไปน้องกิ้งก็ยังคงวนเวียนอยู่ในชีวิตของเรา เขาไม่หายไปไหนเลยทุกคน ใช่ไหม เหมือนอยู่เมืองไทยแหละ เอาจริงๆ เออ